นี่นี่นี่เอาไหม นั่นนั่น
นี่ค่ะ สีม่วงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาดูนานะคะ น้ำแห้งค่ะ ข้างบนนั้นน้ำแห้งอะนะคะ แปลงนี้จะข้าวงามมากนะคะ แล้วก็กว้างมากไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ อันนี้เป็นแปลงใหญ่ นี่ข้าวจะหนาเลยนะคะ หนาทึบเลยค่ะ จะลงไม่ได้แล้ว แต่ว่าข้าวของเราทุกแปลงก็จะหนานะคะ แล้วก็จะมีนกเยอะด้วยค่ะ อันนี้ใส่ปุ๋ยคอกทั้งหมดเลยนะคะ ข้าวงามมาก คือส่วนที่ถมค่ะ แล้วก็ไม่ได้ดำนะตรงนี้ก็ไม่ได้ดำนะคะ ข้าวเมื่อปีที่แล้ว จะหญ้าเยอะ เนี่ยค่ะ ส่วนนี้ แปลงนี้ไม่มีน้ำนะคะ แต่ดินชุ่มอยู่ค่ะ ค่ะไม่มีน้ำ เนี่ยค่ะแหนแดง แหนแดงก็เริ่มตายแล้วนะคะ นี่นะคะ จะเป็นแหนแดงทั้งหมดเลยนะคะ น้ำยังเยอะอยู่ค่ะ พอปล่อยน้ำออกแล้วนะคะ จะให้ดินแห้งเซ็ตตัวค่ะ แล้วก็ รอเกี่ยวนะคะ ซึ่งเราเกี่ยวเองไม่ได้แน่ๆเลยค่ะ ต้องรอรถเกี่ยว เนี่ยค่ะน้ำทางนี้น้ำเยอะมากนะคะ อุ้ย น้ำเยอะมากแต่ว่า ข้างบนไม่มีน้ำนะคะ ข้างบนแห้ง ที่แห้งเพราะว่ารั่วค่ะ มาหรือยัง มีปลาซิวค่ะ ผักพายค่ะ ผักพาย โอ้ได้หลายบ่ <laughs> คือเอาหลาย <laughs> สะอ่อนติ ปลาใหญ่คักบ่จังซีเก็บจังซี <laughs> เอาเต็มกระตา
เต็มถุง
ตัวนี้ก็ยังบ่ เหยียบน้ำไม้น้ำมัน นี่หยังมันถึงมาลง
ตรงหันลมเด้อลมเด้อ
น้อง เขาก็กินบ่เขาบ่มาเอา
มาเห็นห้อยมาเอาเด้อห้อยเขาเก็บอยู่ได้หรอ
เต็มถุงเลยปะ
เต็มถุงแล้วพี่
พอ ขึ้น
พอแล้วพูดนะนกมาเก็บเข่า นก ต้องเลยสูบน้ำออกอยู่แล้ว เอาคือไปทางหกยาย
เอาไปมันจังบ่ลม ที่ไปให้มันลมให้หยัง
นี่หญ้าทั้งหมดเลยนะคะ
ต้นนี้เป่งบ่ได้เลย ไปเป่งตรงนี้
มากค่ะ สูงด้วยล้มอีกต่างหาก เนี่ยค่ะตรงนี้มันต่ำกว่าท่อแต่ว่าน้ำประมาณสัก อุ้ยอันนี้สวยจังฮะ ผักหบเห็ดตัวเล็กๆนะคะเนี่ยค่ะน้ำไอ้ท่อสูงกว่าแล้วนะคะเพราะว่าเราทำท่อสูง คุณยายบอกว่างามมากข้าวงามค่ะงามจริงๆค่ะ แล้วส่วนที่ไม่ได้ดำก็น่าเสียดายมาก เดี๋ยวไปรอที่ร่ม ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะสูบน้ำกันค่ะ น้ำไหลหรอบอ สูบน้ำข้าวอะนะคะ ข้าวยังไม่แก่เลยอะนะคะ มันจะต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงนะคะน้ำเพื่อที่จะให้ข้าวแก่ปูค่ะปู อ้าย ปูนาทามนี่ไม่น่ารักนะคะเพราะว่า เขาจะทำให้คันนาขาดอ้าวไปไหน รอให้ข้าวก้มก่อน อันนี้ก็คือข้าวยังไม่แก่นะคะ ข้าวเหนียวค่ะเป็นข้าวเหนียวข้าวกอขอหกค่ะ
เป็นพ่ออุ่น เล่นมันแตก
อะไร เด็กเลี้ยงวัว
เลี้ยงมด
เด็กเลี้ยงมด บ่ายแล้วค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเอาวัวเลี้ยงไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เราจะไม่ได้เอาวัวกลับ จะผูกวัวไว้ตรงนี้ค่ะห้วยนะคะที่ห้วยของเราแล้วก็วัวก็จะมากินน้ำตรงนี้ค่ะ กินน้ำตรงที่ห้วยเขาเรียกว่าห้วยจุมจังอะนะคะ น้ำที่นี่จะไม่แห้งนะคะแต่ว่า ถ้าหน้าแล้งก็จะน้ำก็จะลดลงอะนะคะแต่ว่าก็ไม่แห้งค่ะ วัวก็จะขึ้นลงมากินน้ำนะคะคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ